ปล่อยมัน ก็เบอร์ 8
ก็มารอบแล้วกะ เอา เดี๋ยวปิ๊กไปนี่ 26 มารอบ 25 มารอบ แล้วก็มากำเดือนมกรา
ตัวนี้มาเมื่อใดเนี่ย
นะครับ มานัดที่ 2 ครับ นั่นแหละ
หายไปไหน
210 อะ
นายยิ้มหน่อย นาย ดี ดี ดี
ปล่อยมันเล่นเถอะ ต้องเอาเบอร์ 13 นะ เป็นประตูนะ ทีนี้
เบอร์
8 เอา
สักอย่าง นี่มีธุระกับสามัคคีเนาะ ถึงจะไปเนาะ
ครับผม ไอ้เบอร์ 8 เอาสักอย่าง
จะเคาะง่ายๆเอา เคาะง่ายๆนายหอยก็กว้าง เยี่ยม
เปิ้นเฮ้อแล้วเปิ้นเติมเนี่ย เฮ้อแล้วเปิ้นเติมอ่ะ อันนี้เฮ้อแล้วเย็น เย็นใจชื่อคอเนี่ย ไปเล่นได้เหรอนะครับ ไปเล่นกับทีมอื่นกัน
เลยนะ
เข้าแล้ว เข้าแล้ว นี่ ออกมาหล่นออกมาครับ ได้อย่างสวยงาม พลิกให้ก่อน จ่ายก่อน เซตมา เซตมา
ได้ไหม ได้ไหม
เดี๋ยวถ้ามันฮู้จ่ายแล้วมันต้องเล่นง่าย ตอนนี้มันยืนจ่ายดี มีความสุข ไปยิงอัดคนกันเจ็บไปได้เนาะ หมดเวลาน้อยนี่ว่ากำลังง้างยิงเนี่ย
วิทยาลัยเชียงรายค่ะ กัดอายุหญิง โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมค่ะ
หนูซ้อนนั่งข้างล่างอีกแถวนึงก็ได้ค่ะ
ข้างล่างนั่นแหละ
นั่นแหละ โอเคค่ะทางนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม
เย่หน่อย เย่หน่อย เอาเพลงมาก่อนนะ เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ เอาใหม่ เอา หนึ่ง สอง สาม เย่หน่อย เย่ เย่ครับ โอเค